ครับผมสำหรับการทำแม่พิมพ์ในการทำแผ่นทดลองหรือแผ่น slab ในการทดลองนะครับผมจะเป็น slab test นะครับ ในการทำแม่พิมพ์เนี่ยเราก็ จะทำในลักษณะของแม่พิมพ์ชิ้นเดียวอยู่แล้วนะครับผมเพื่อที่จะถอด แผ่น slab ออกมาให้ได้นะครับแต่ทำต้นแบบเพื่อที่จะทำแม่พิมพ์เนี่ยนะครับผมมันมี วัตถุดิบสำคัญตัวหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการในการทำแม่พิมพ์อยู่แล้วนะครับผมก็คือนอกจากปูนปลาสเตอร์แล้วนะครับเรายังมีตัวหนึ่งก็คือ น้ำสบู่ครับผม เพื่อที่เอาไว้ใช้ในการถอดแม่พิมพ์ซึ่งเป็น วัตถุดิบที่มีความสำคัญมากต่อการทำแม่พิมพ์ ซึ่งเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับแยกกันระหว่าง ต้นแบบแล้วก็แม่พิมพ์ออกมาแต่ว่าในกระบวนการน่ะเราก็ต้องใช้น้ำสบู่ทาซึ่งน้ำสบู่เนี่ยนะครับในท้องตลาดเรามีหลายชนิดนะครับในการทำเครื่องปั้นดินเผานะครับหรือทำแม่พิมพ์เนี่ยมีหลายชนิดมากนะครับที่เรารู้จักกัน เป็นชื่อที่เรารู้จักกันเลยก็อย่างเช่น mold soap นะครับ mold soap นะครับคือน้ำสบู่เอาไว้ทาโมนะครับหรืออีกตัวหนึ่งก็คือโพแทสเซียม soap นะครับจริงๆก็ เป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้าง มีราคาแล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามบริษัทหรือว่าห้างร้านที่ขายอุปกรณ์ทางด้านเซรามิกนะครับแต่ว่าด้วยการ ปฏิบัติงานแล้วนะครับบางทีแล้วถ้าหากเราไม่มีโพแทสเซียม soap นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้เนี่ยเราสามารถใช้ สบู่ที่เรามีอยู่ในท้องตลาดซึ่งสามารถหาได้ง่ายนะครับเอามาใช้ทดแทนได้นะครับวันนี้อาจารย์จะ ใช้สบู่นะครับที่มีขายตามท้องตลาดซึ่งเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับของส่วนผสมในการทำน้ำสบู่อยู่แล้วนะครับซึ่งส่วนผสมในการทำ น้ำสบู่เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประกอบไปด้วย ตัวอย่างอันแรกก็เช่นพวกโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับผมแล้วก็มาผสมกับพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันทานตะวันหรือว่าน้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันปาล์มหรือไขมันวัวต่างๆนะครับผมแต่ว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเมื่อผสมแล้วอ่ะมันจะได้ลักษณะของ สบู่ที่มันเป็นก้อน นะครับสบู่ที่มันเป็นก้อนที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะครับอันนี้เอาไว้ทำสบู่เหลวนะครับผมก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ในการทำงานแบบง่ายๆก็คือสบู่ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับอย่างเช่นสบู่ สบู่อาบน้ำเด็กเนี่ยนะครับไม่ต้องมีสารให้สีใดๆก็ได้นะครับก็สามารถที่เอามาใช้ได้นะครับในการถอดแม่พิมพ์นะครับแล้วก็มีราคาถูกแล้วก็ค่อนข้างที่หาได้ง่ายนะครับเพียงแต่ว่าตอนที่เราเอามาใช้เนี่ยเราก็ต้องเลือกยี่ห้อหรือว่าเลือกตัวที่มีคุณสมบัติที่ไม่ต้องผสมสีหรือผสมอะไรมากนะครับเนื่องจากเมื่อผสมสีแล้วนะครับมันจะทำให้ต้นแบบของเราหรือโมของเราติดสีไปด้วยนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีกลิ่นก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมันก็ไม่ได้ส่งผลดีหรือผลเสียอะไรมากมายนะครับแต่ว่าเราก็จะใช้สบู่ ขาวๆที่เป็นก้อนลักษณะแบบนี้เอามาเตรียมการในการใช้งานนะครับ โอเคครับ ทำไมเราถึงต้องใช้สบู่หรือว่าน้ำสบู่ในการทาแม่พิมพ์ วัตถุประสงค์หลักของมันก็คือน้ำสบู่ตัวนี้นะครับมันจะไปฉาบอยู่บนผิวของปูนปลาสเตอร์หรือแม่พิมพ์หรือว่าต้นแบบก็ดีนะครับมันจะไปฉาบอยู่เป็นผิวบางๆเลยนะครับเป็นเหมือนฟิล์มนะครับ เพราะว่าเมื่อเราถอดพิมพ์สองตัวยกตัวอย่างเช่นเรามีพิมพ์ A กับปูนด้าน A และปูนด้าน B มาเนี่ยนะครับถ้าเราเอา A เป็นตัวตั้งเนี่ยแล้วเราเทปูนด้าน B ลงไปโดยไม่มีฟิล์มอยู่ตรงกลางนะครับเมื่อไม่มีฟิล์มอยู่ตรงกลาง ปูนปลาสเตอร์มันจะมีคุณสมบัติคือมันจะหลอมรวมกันหรือว่าหล่อติดกันไปเลย นะครับมันจะดูด กันเองไปให้เป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับแต่เมื่อมีชั้นฟิล์มที่กั้นอยู่ก็คือเป็นสบู่ตัวนี้นะครับกั้นอยู่เนี่ยบางๆเนี่ยนะครับมันก็สามารถแยกตัวออกกันได้นะครับแต่ข้อสำคัญในการ ในการทาน้ำสบู่ก็คืออย่าทาจนหนาเกินไปนะครับอย่าทาจนหนาเกินไปแล้วในระหว่างทานะครับก็ควรจะตีให้มันเป็นฟองนะครับตีให้มันเป็นฟองเพื่อที่จะให้เนื้อฟองที่มันละเอียดซึมเข้าบริเวณผิวหลังจากนั้นใช้น้ำล้างใช้น้ำผ่านออกนะครับล้างผ่านออกโดยที่ไม่ต้องเอามือไปสัมผัสมันหรือว่า ใช้วัสดุใดๆไปไปปัดมันให้มันให้มันหายให้ฟองมันหายไปนะครับหรือว่าใช้ลมเป่าก็ได้นะครับเราจะทาอยู่บน ต้นแบบหรือว่าโมนเนี่ยประมาณ สองถึงสาม รอบแค่นั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องทาให้มันเงานะครับเดี๋ยวก็อาจารย์ก็คงจะสาธิตวิธีการ เทต้นแบบนะครับในการทำแม่พิมพ์ นะครับทั้ง case mold แล้วก็ working mold นะครับแล้วก็ master mold นะครับเราจะแยกออกเป็นสามชนิดนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไปอธิบายอีกทีนึงตอนสรุปภาพที่มันออกมาเรียบร้อยแล้วก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนในการทำสบู่ตัวนี้นะครับสบู่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าวิธีการเตรียมมันเราจะเตรียมแบบไหนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับวิธีการเตรียมไม่ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราย่อยมันนะครับแล้วก็แช่น้ำมันเอาไว้จะใช้ก็ค่อยๆคนนะครับไม่จำเป็นต้องคนเก็บทิ้งเอาไว้ถ้าคนเก็บทิ้งไว้นะครับจากประสบการณ์ของอาจารย์คือเมื่อคนเก็บทิ้งไว้เนี่ย ความ ความลื่นของมันจะหายไป นะครับเมื่อเอามาใช้เนี่ยพอเราคนปุ๊บเนี่ยนะครับเมื่อเราคนเนี่ยเมื่อเราใส่ลงไปปุ๊บเราคนเนี่ยเหมือนเราเหมือนเราเอามาล้างมือแล้วอ่ะเมื่อผ่านน้ำนะครับกรดไขมันเนี่ยเมื่อผ่านน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะละลายหายไปนะครับแต่ว่าเราจะใช้ทุกครั้งเมื่อเหมือนเรา จะอาบน้ำทุกครั้งเราก็จะทำเป็นน้ำสบู่นะครับเนื่องจากโซเดียมไฮดรอกไซด์นะอันนี้เป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ เป็นส่วนผสมหลักนะครับแล้วก็มีพวกไขมันผสมอยู่ด้วยนะครับ เมื่อเราโดนน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะลื่น นะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาไปเจือน้ำเจือน้ำเอาไว้นะครับ มันก็จะหายลื่นไปนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์นะครับด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์ก็คงจะเป็นเรื่องของเคมีของมันเองนะครับ ลอง ใช้ประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็ลองสังเกตดูนะครับ วิธีการมีหลากหลายนะครับ สบู่ใช้แบบไหนก็ได้นะครับ จะเป็นสบู่ซันไลต์หรือว่า จะเป็นยี่ห้อซันไลต์หรือว่าเป็นสบู่ซันไลต์อะไรเงี้ยมันจะเหลืองๆนะครับ การทำแม่พิมพ์ประติมากรรมเขาก็นิยมใช้กันนะครับ แต่ว่าถ้าทางเซรามิกเนี่ยนะครับ เราก็ต้องการ ware ที่มันขาวๆปูนปลาสเตอร์ที่มันขาวๆเราก็ใช้สบู่ที่มีสีขาวขุ่นหรือว่าขาวใสนะครับ มันก็จะทำให้แม่พิมพ์เราดูสะอาด นะครับ โอเค เดี๋ยว factor ต่างๆ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการทำงาน เดี๋ยวอาจารย์จะบรรยายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูวิธีการเตรียมมันก่อนดีกว่านะครับ เตรียมเตรียมสบู่เอาไว้นะครับ โดยการขูดนะครับ อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่จำเป็นก็คือมีดนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะขูดแล้วก็เก็บเอาไว้ให้ให้ดูนะครับ ในการในการทำงานนะครับ ก็ตอนจะใช้ก็ค่อยเติมน้ำอีกที เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขูดแล้วเก็บเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ ภาชนะที่เราใช้ก็ควรที่เป็นภาชนะขนาดไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ถ้ามีฝาปิดได้ก็จะยิ่งดีนะครับ เราสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ จนกว่า จนกว่ามันจะหมดนะครับ จนกว่ามันจะหมดนะครับ โอเค มันเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายอยู่แล้ว หมดเราก็ไปสามารถไปซื้อใหม่ได้ ไม่ต้องไปสั่งจากบริษัทนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ ด้วยหลักการของมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ มันก่อนที่เราจะไปทำแม่พิมพ์ก็แล้วกันนะครับ สบู่ที่เราใช้นะครับ มันก็จะเป็น สบู่นะครับ เป็นสบู่เด็กนะครับ ผมไม่ไม่จำเป็นต้องมียี่ห้อก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมียี่ห้ออะไรที่มากมายก็ได้นะครับ ใช้ สบู่ของเด็กนะครับ ก้อนมันก็จะเป็นสีขาวขุ่นแบบเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนผสม มันเป็นส่วนผสมของโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นหลักนะครับ โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คือโซดาไฟอ่ะเนาะ นะครับ แล้วก็พอมาโดนกับพวกไขมันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นก้อนนะครับ แล้วก็มันจะถูกละลายน้ำกรดไขมันจะถูกละลายน้ำด้วย ด้วยน้ำนะครับ ถูกทำละลายด้วยน้ำนะครับ ตอนที่เราเตรียมก็คือเราก็ต้องขูดให้เป็นเกล็ดๆเล็กๆไว้นะครับ นี่ครับ มันจะได้ละลายได้ง่ายนะครับ ถ้าเราทำเป็นก้อนเราก็ต้องขยี้มันเยอะ นะครับ เราทำอย่างนี้ไปจนหมดก้อนแล้วครับ นะครับ ไม่นานครับทำแป๊บเดียวนะครับ บางคนก็ สามารถทำไว้ทีละหน่อยก็ได้ แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ แต่อันนี้อาจารย์ก็จะทำหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ทำพิมพ์ หลายชุดนะครับนั่นก็ไม่ต้องมาเตรียมบ่อยครั้งนะครับ เราก็ใช้เวลาเตรียมแค่ครั้งเดียว นะครับ แบ่งให้เป็นย่อยๆไปครับ เรามีอุปกรณ์ไหนเราก็ สามารถทำได้แล้วเก็บไว้ทำเก็บไว้ใช้ได้นะครับ หมดเราก็ทำใหม่ นะครับไปสามารถไปซื้อมาใหม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโพแทสเซียม soap นะครับที่มีที่เขาทำขายมาเพื่อ ที่จะ เอ่อเอาไว้ทำโมลเลย มันก็สะดวกดีนะครับ ซื้อมาเสร็จก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับเป็นมีเป็นสำเร็จรูปขายอยู่แล้วนะครับ สามารถเอามาใช้ได้เลย นะครับ แต่ก็ เป็นราคาอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะโพแทสเซียม soap เนี่ยมันเป็นน้ำมานะครับ มันไม่ได้เป็นก้อนมานะครับ มันเป็นน้ำมานะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนผสมของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ก็คือสบู่เหลวแหละครับ นะครับ ที่เราใช้กันอยู่ นะครับ มันก็ มีราคาตอนสมัยนี้สามารถหาซื้อได้ตาม Lazada อะไรก็มีขายนะครับ พวกโพแทสเซียม soap โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยครับเป็นส่วนผสม นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับทำสบู่อยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันก็ทำสบู่ใช้กันเอง นะครับ ก็ สามารถที่จะหาซื้อมาใช้ได้นะครับ อาจารย์เคยทดลองใช้พวกสบู่ที่เป็นสบู่น้ำนะครับ หรือว่าสบู่เหลวอะนะครับ บางทีก็ติดโมลมากเกินไปนะครับ มันเหนียว นะครับ มันเหนียวมากเกินไป อาจจะเป็นเพราะว่าการผสมน้ำเพิ่มก็ได้ นะครับ แต่ก็ผสมน้ำเพิ่มแล้วแหละ แต่จริงๆหลักการของมันก็แค่ เอ่อเป็นคราบไขมันนะครับ ที่ติดอยู่บนผิว ของปูนปลาสเตอร์นะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเกิดชั้นฟิล์มนะครับ บางๆนะครับ ไม่ต้องชั้นเป็นชั้นฟิล์มหนานะครับ พอเป็นชั้นฟิล์มหนาปุ๊บนะครับ มันก็จะมีโอกาสหลุดนะครับ หลุดจาก ปูนอีกด้านหนึ่งมาอยู่อีกด้านหนึ่งครับผมนะครับ หรือว่าหลุดหลุดเป็นแผ่นๆนะครับ ถ้ามันหนาเกินไปมันก็จะหลุดเป็นแผ่นๆนะครับ ตอนใช้เราก็ทาแค่ประมาณสัก สองถึงสาม รอบก็พอละ นะครับ ทาให้รู้ว่ามันได้ทา นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ทาเลยครับ ปูนสองตัวมันจะติดกันนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อเอามา เทมารวมกันนะครับ ปูนมันก็จะติดกัน ไม่ว่าปูนอีกตัวจะ เป็นปูนที่เนื้ออ่อนกว่า หรือว่าเนื้อแข็งกว่านะครับ มันจะดูดตัวกัน นะครับ มันก็จะดูดตัวกันเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ พอดูดตัวเป็นเนื้อเดียวกันปุ๊บมันก็เอาไม่ออก นะครับ แยกกันไม่ออก นะครับ พอแยกกันไม่ออกปุ๊บคราวนี้ก็ ต้อง ต้องเลือกแล้วแหละว่าจะต้องทำแบบไหนต่อไปนะครับ ทางเลือกก็ถ้าเป็นโมน ถ้าเป็นโมนก็ต้องเลือกเอาต้นแบบไว้ใช่ไหมครับ โมนก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าถ้ามันรักษาต้นแบบไปไม่ได้ก็ต้องเลือกเอาโมนนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ทำงานต่อไป นะครับผม ก็ ต้องต้องระวังนะครับ แล้วการทาโซฟนะครับ หรือว่าทาน้ำสบู่ลงบนแม่พิมพ์เนี่ย เทโมลทุกรอบหรือว่าเทปูนปลาสเตอร์ทุกรอบนะครับ ต้อง ต้องทา soap ทุกรอบนะครับต้องไม่ใช่แบบว่าเออทาจนรู้สึกว่ามันมันแล้วก็ไม่ทาอีกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ บางทีก็หลุดนะครับบางทีก็ไม่หลุดนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีคนจะลองกันหรอกครับเพราะว่าเนื่องจาก มันเสี่ยงจนเกินไปนะครับก็ไม่จำเป็นต้องลองก็แค่ ในการทา soap เฉยๆนะครับผมปูนปลาสเตอร์ที่เราจะทา soap เนี่ยอาจารย์บอกได้เลยนะครับว่า ไม่ควรที่จะเปียกมาก นะครับไม่ควรที่จะชื้นนะครับควรจะจะแห้งนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเปียกมากเกินไปนะครับ ปูนปลาสเตอร์มีคุณสมบัติในการดูดน้ำอยู่แล้วนะครับมันก็จะไม่พาตัวน้ำสบู่หรือว่าน้ำ soap ของเราเนี่ยไปติดบริเวณผิวได้นะครับแต่ว่าถ้ามันแห้งเกินไปมันก็จะดูดได้เร็วนะพอดูดได้เร็วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เกิด การเป็นชั้นของของน้ำสบู่ที่ ชั้นผิวที่มันไม่เท่ากันนะพอมันไม่เท่ากันปุ๊บ ปัญหามันก็คือมันอาจจะมีการหลุดได้นะครับมันอาจจะมีการหลุดได้นะครับหลังจากนั้นปุ๊บนะครับเรา เราก็จะเก็บเอาไว้นะครับเราจะแช่เก็บเอาไว้นะครับใช้แล้วก็ค่อยๆคนเป็นด้านๆโดยการผสมใส่น้ำลงไปครับ นะครับ ใส่น้ำแช่เอาไว้ครับ ครับแช่เอาไว้อย่างนี้ครับไม่ต้องไปคนมันนะครับแช่เอาไว้นะครับเดี๋ยวมันก็จะอ่อนตัวลงเอง นะครับตอนที่จะใช้เนี่ยมันจะมันจะแห้งตัวพอมันแห้งตัวปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถใช้พู่กันนุ่มๆนะครับ ขยี้มันบริเวณบริเวณใดบริเวณหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เอามาใช้งานได้ละนะครับก็เป็นการเตรียมแค่นี้เองนะเป็นการเตรียมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนที่เราจะใช้เราก็ค่อยมาคนมันอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็เป็นกระบวนการในการ ทำ น้ำสบู่แบบ ง่ายๆนะครับด้วยวัตถุดิบที่สามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับผมก็สามารถทำแม่พิมพ์ได้ละแม่พิมพ์ตัวนี้ก็สามารถไปประยุกต์ทำงานอย่างอื่นได้อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์ก็จะอธิบายต่อไปเรื่อยๆนะครับหวังว่าพวกเราก็คงจะ ทำตามแล้วก็ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมโอเคครับ